ก็สวัสดีนะครับเพื่อนๆของช่องท่องเที่ยวทั่วไทยพาเที่ยว วันนี้ก็จะมาเล่าเรื่องนินทาสมน้ำหน้าตัวเองครับ สำหรับการเดินทางเข้ามา เที่ยวคาสิโนที่ปอยเปตครับ ก็ สรุปแล้วถ้าใครอยากรู้ว่าผม บวกหรือลบ ได้หรือหมดตูดกลับบ้าน ก็คงตอบได้ตอนนี้นะครับว่า หมดตูดแล้ว <laughs> หมดตูดแล้วครับประมาณนั้น ก็เท้าความก็คือถือเงินออกมาจากบ้าน 10,000 บาท ก็ เดี๋ยวจะเล่าประสบการณ์เผื่อคนที่อยากมาก็ไม่ต้องคาใจไม่ต้องสงสัย ไม่ต้องอยากเข้ามาครับ ก็ หลังจากที่ผมมา ก็วันนี้เป็นวันที่ คืนวันที่ 16 คืนที่ 6 แล้วครับ พรุ่งนี้ก็เดินทางกลับเพราะว่า โลชิปนอนห้องอะไรเรียบร้อยอยู่ ก็ถือเงินออกมาจากบ้านก็ถ้าใครตามคลิปก็คงจะรู้ผมใช้งบที่ 10,000 บาทครับ ก็มาวัดดวงข้างหน้า เล่นได้ก็ได้นอน เล่นไม่ได้ก็ค้างคืนแบบเล่น อดหลับนอนทั้งเช้าก็กลับประมาณนั้นก็กะไว้ประมาณนั้นแหละครับ ก็พอดีมาเล่นมันก็บวกได้โลชิปนอน 35,000 มันก็บวกนั่นแหละครับ เพราะว่ามีเงินตัวเองแค่10,000 เดียว ก็มันก็โลชิปนอนห้องฟรีกินฟรีอยู่ได้ 6 คืนครับ คืนนี้แหละเป็นคืนที่ 6 ก็จะเป็นคืนสุดท้าย ก็คงต้องกลับ เพราะว่าถามว่าเสียดายไหมก็เสียดายอยู่ <laughs> เพราะว่ามันไปได้ถึง 50,000 แล้ว ตัวเองก็ไม่ยอมหยุด ก็ถามพวกเล่นด้วยกัน เขาก็บอก <laughs> ว่าผมเก่งครับ ก็สามารถโลห้องนอนได้ถึง 6 คืนด้วยเงิน 10,000 บาท ผม ก็ไม่รู้ ถ้าเก่งผมก็คงไม่หมดตูดกลับบ้าน ก็เหมือนกันกับทุกคนนั่นแหละ เขาก็ไม่ได้กลัว เขาก็รอให้ เราพลาดก็แค่นั้นแหละ เหมือนกันกับ คนที่เล่น เขาก็เก่งเหมือนกัน บางคนก็มีได้ บางคนก็มีเสีย บางคนก็ โอ้ วันนี้ได้รู้หลายปากหลายรสกับเซียน พนันที่คำวอร์ดที่มาเล่นกันเวลานานก็ ไม่มีใครได้เลย บางคนเสียสะสมเสีย อย่างพี่คนหนึ่งเล่นด้วยกันบอกว่าเสียเดือนนี้เป็นแสนกว่าแล้วครับสำหรับแสนกว่าผมถ้าเป็นผมรับไม่ได้ครับ มันเยอะเกินสำหรับผม ผมคงใช้เงินให้เสียกับการพนันเยอะขนาดนั้นผมไม่ไหวละ งวดที่แล้วผมเสีย 40,000 ผมก็ นอยอยู่เหมือนกันครับ เพราะว่าไม่เคยเสียเยอะขนาดนั้น ก็เคยเสียก่อนโควิด มาฉลองวันเกิดให้ตัวเองก็ 30,000 กว่าอะไรประมาณนั้นก็น้ำตาไหลเหมือนกัน <laughs> ว่าตัวเองทำไมมาเสียเงินให้เรื่องพวกนี้อบายมุขอะไรประเภทนี้ ก็สำหรับคนที่ยังไม่มาก็ไม่ต้องตามมาครับ เพราะว่ายากไม่มีใครที่จะเอาชนะมันได้ครับ ผมก็พยายามดู ผมไม่ได้เล่นพนันออนไลน์นะครับ ผมก็ดูช่องทางออนไลน์ สมัครแต่เขาก็ให้ดูได้ก็ประมาณนั้นแหละ ก็พยายามหาจุดบอดที่จะปิดจุดบอดว่า จะเอาชนะเขาได้ยังไงเล่นยังไงยังไง ก็วันนี้ได้ลองทุกวิธีแล้วครับ แม้กระทั่งใช้แยกเดินลาย8ลายจากน้อยไปหามาก ก็ยังเอาชนะไม่ได้ ก็ไม่มีคำว่าแก้มือหรือแก้ตัวครับ ก็คงจะหยุดไปนานปกติเสียนี่ผมจะหยุดไปเดือนหนึ่ง อันนี้ไม่เดือนละครับ ก็คงจะหลังปีใหม่โอกาสว่างๆดีๆ ค่อยจะมา หรืออาจจะไม่มาปอยเปตครับ อาจจะไปเมืองไพลินเพื่อ ไปดูที่แปลกใหม่ อาจจะไปเที่ยวด้วยไปถ่ายทำคลิปลง YouTube ด้วย เพราะว่า ไหนๆก็เดินทางท่องเที่ยวก็จะลง YouTube ไปเรื่อยๆ มันก็เป็นรายได้อีกทางหนึ่ง ก็หวังว่ามันจะโตไปข้างหน้าเหมือนกัน และก็ สำหรับ การมาวันนี้ ก็ เห็นหลายหลากมิติครับ บางคนเสีย แสนแล้วไม่ยอม ก็มีการโทร ให้ลูกโอนเงินมาให้ ก็คือลักษณะของคนไม่เหมือนกัน แล้วก็เห็นหลายคนด้วยครับ เดี๋ยวนี้ไม่ออกไปกด ATM ข้างนอกครับ เสียเวลา โอนจากมือถือของตัวเอง แล้วมี คนให้เงินจากข้างใน ก็ประมาณนั้น ถึงไม่มีคนให้เงินเขาก็มีร้านรับแลกโอนเงิน เยอะไม่เฉพาะในคาสิโนครับ ข้างนอกเต็มไปหมดเลย รับแลกโอนเงิน เพียงแต่มีเงินในโทรศัพท์ก็โอนเงินให้เขาก็เอาเงินสดให้เราทางนี้ ง่ายกว่า ATM มาก เพราะฉะนั้นคนที่ไม่มีลิมิต คนไม่รู้จักประมาณว่าพอหรือจะแก้ตัวอะไรอย่างเงี้ย ผมก็ ไม่อยากให้มาครับ ผมก็คงไม่เอาขนาดนั้น ผมพอแล้ว 10,000 งบเดือนนี้ผมพอแล้วครับ ถึงแม้ว่ามาครั้งก่อนผมจะบวกไว้มากอยู่พอสมควร ถ้าผมมาครั้งละหมื่นนี้ ผมมาได้อีก 28 ครั้งครับ ต่อให้เสียครั้งละหมื่น แต่ผมไม่มา ก็คือคนละส่วนกันคือได้ก็ได้ไปแล้วครับ ส่วนที่บวกไปแล้วไม่เกี่ยว แต่ว่าก็เสียความรู้สึก ให้กับ การแพ้หรือเสียครั้งนี้เพราะว่า ผมจะหาวิธีเอาชนะไพ่มันเอาไม่ได้ ทางคาสิโนเขาก็ไม่ได้โกงครับเขาทำไพ่ลงมาจากข้างบนหรือมาสับไพ่ข้างหน้ามันก็เป็นสิทธิ์ของเขา เพราะตอนที่เราเล่นกันแจกไพ่เล่นอะไรอย่างนี้เขาก็แฟร์ครับไม่มีหรอกครับตุกติกเขาไม่ให้ทำอย่างนั้นด้วยเขามีกล้องส่องว่าใคร หมกเม็ดเราก็หมกเม็ดเขาไม่ได้ เพียงแต่เราชนะเขาไม่ได้เองเท่านั้นเองก็ผมก็คาใจอยู่นี่ แค่แดงกับน้ำเงินทำไมเราเอาชนะมันไม่ได้ผมก็งงผมก็แปลกใจอยู่ สำหรับเพื่อนๆที่เข้ามารับชมคลิปนี้ส่วนมากก็ทุกสายอาชีพครับผมก็เจอมารอบนี้ก็เจอประมาณสัก8คนที่ทักว่าจำได้ใน ช่องเห็นอยู่ในช่อง YouTube ก็ ขอบคุณมากที่ติดตามก็มาเล่าประสบการณ์ให้กันฟังก็ไม่มีอะไรไม่มีสาระอะไรมากเท่าไหร่ครับก็ขอบคุณมาก ก็ถ้ามาก็ขอให้เฮงๆปังๆรวยๆก็อยากให้ได้ทุกคนนะครับเพราะว่าเท่าที่เห็นก็สงสารเหมือนกันเพราะว่า มีก็อยากได้เหมือนกันนะครับแต่ว่ามันทำไม่ได้ที่เห็นมากัน ก็ส่วนมากที่มาก็มีแต่ได้ก็มีเสียซึมลึกก็มีบางคนก็ มีฐานะเขาไม่ได้สนใจมาเหลือบเงินแค่นี้เขามามีความสุขมีความสนุกได้เขาก็เอาอะไรแบบนั้นประมาณนั้นก็มีครับ ประมาณว่ามาอยากหาเงินทางนี้โดนแล้วก็เสียจะตามเอาคืนก็มีครับ แล้วก็ถามพี่คนหนึ่งเข้ามากับเจ้านาย ขอโทษนะครับที่ผมเล่นเปิดต่ำสุดลงตั้งแต่100ขึ้นไป ไอ้ห้องที่เขาเจ้านายเขาเล่นเขาเล่าให้ฟัง เป็นห้อง VIP สตาร์ทที่1 ล้าน บางโต๊ะก็สตาร์ทที่100,000 สตาร์ทที่1 ล้านเขาก็มีบริการอย่างดี อันนั้นก็เป็นส่วนเรื่องของเขาผมไม่เคยเข้าไปหรอกครับเพราะว่าห้องเป็นส่วนตัวห้อง VIP เขาไม่ให้คนเข้าไปอย่างนั้นอยู่แล้ว แล้วก็ สำหรับใครคิดว่าได้เงินคาสิโนแล้วเขาจะไม่เข้า เขาเอาเงินเขาไปมากไม่มีครับเขากลัวแต่คุณไม่มา เขาไม่กลัวด้วยว่าคุณจะเอาเงินเขาไปเท่าไหร่เขารู้ว่าวันหนึ่งคุณก็ต้องเอามาคืนเขาเหมือนผมมาวันนี้แหละครับ คือผมก็ได้ทีแรกผมก็ได้มีรอบนี้ผมไม่ได้โอนเงินกลับบ้านไม่มีโอกาสเลยไม่มีโอกาสที่จะบวกเพราะว่าสาเหตุที่ไม่ได้โอนกลับบ้านก็มันเล่นได้แต่พอโลชิปห้องนอนนะครับห้องนอนฟรีกินฟรี มันก็บวกเลยมาหน่อยหนึ่งมันไม่พอที่จะโอนก็เลยไม่ได้โอนผลสุดท้ายก็นั่นแหละครับเสียคืนไปหมดทั้งที่เอาเข้ามาทั้งที่เอามาจากบ้าน ก็ไม่ต้องกลัวครับว่า เขาจะไม่ อยากให้มาไม่ต้อนรับ แต่มีเคสกรณีหนึ่งนะครับ มียืมเงินในคาสิโน เขาก็ไปแจ้งรปภ.ไว้ คนชื่อนี้ลักษณะแบบนี้ เชื่อไหมครับ ทางคาสิโนเขาไม่ให้เข้าเลย ก็ต้องโทรศัพท์คุยเป็นเรื่องเป็นราวต้องเอาเงินมาคืนเขาอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เอากระเป๋าแบรนด์เนมมาจำนำไว้เลยยืมเงินเขา20,000คาสิโนเขาจะเคร่งครัดเรื่องแบบนี้มาก ข้างในจะไม่มีทะเลาะกันไม่ได้ครับ ไป ตุกติกเรื่องยืมเงินกันไปยักไพ่เหมือนทางต่างจังหวัดนั้นไม่มี ก็เห็นเพื่อนบางคนเขาก็ถามว่าไม่ไปบ่อนในกรุงเทพอะไรประมาณนี้ไม่ต้องเดินทางมาไกลก็ ผมก็เรียนตามนี้เลยนะครับว่าผมไม่ได้ติดการพนันครับ และบ่อนในกรุงเทพไม่เคยเข้าไม่เคยคิดในจะเข้า ก็ ไม่เข้าเอาง่ายๆก็ผมยังมีอคติคำว่าบ่อนเถื่อนอยู่ครับเพราะว่าถ้าอย่างนั้นผมติดแล้วถ้าไปเข้าบ่อนประเภทนั้น ผมไม่เอาก็คือนี่ก็คือมาเที่ยวครับ ถามว่ามันอันตรายไหมผมว่าเขาก็ไม่ได้ทำอะไรเราขนาดนั้นหรอกมั้งถ้าเราไม่ทำไปใหญ่ไปทำอะไรผิดเขาก็เหมือน กันทุกที่นั่นแหละครับ เขาก็คงกลัวแต่เราเอาเงินไม่เอาเงินมาให้เขาประมาณนั้น สำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาก็ขอบคุณมากที่ทักทายก็หลายคนก็ขอให้ก็อยากให้ทุกคนได้เงินนะครับเพราะว่าเขาไม่ได้เอาเงินผม เขาก็มาเอาเงินเจ้ามาเอาเงินคาสิโนกันทั้งนั้น ก็อยากให้ได้กันทุกคนก็ขอให้โชคดีใครที่เดินทางมา ผมก็ในหัวอกคนเล่นด้วยกันก็ อยากให้ได้ครับว่าที่เล่นด้วยกันก็มีผัดกันได้ผัดกันเสียก็คือเอาเงินเจ้า ประมาณนั้นความเห็นต่างลงไม่เหมือนกันชอบสีไม่เหมือนกันเขาก็ลงกันไปตามเรื่องตามราวอะไรอย่างนั้น จะลงกันไปทั้งหมดมันก็เป็นไปไม่ได้ ก็ฝากกดติดตามช่องท่องเที่ยวทั่วไทยพาเที่ยวไว้ด้วยนะครับ สำหรับจบจากคลิปปอยเปตแล้วผมก็คงจะเที่ยวตามต่างจังหวัดธรรมชาติ ไปตาม ที่ต่างๆที่ก่อนที่มันจะเดินไม่ได้ครับเอาง่ายๆว่าตายไปก็เอาไปไม่ได้ถ้าล้มลงอยากไปก็คงไปไม่ได้อีกแล้วเพราะว่าไม่มีโอกาส ก็ไปก็คงพอประมาณก็จะไม่ให้ตัวเองเดือดร้อนจะไม่แบบ ถึงขนาดกู้หนี้ยืมสินเพื่อเดินทางท่องเที่ยวมาของพวกนี้ก็คงไม่เอาเหมือนกัน ก็ขอจบคลิป ปอยเปตรอบที่ 4 ไว้เพียงเท่านี้สำหรับเพื่อนที่อยากรู้ว่าผมได้หรือเสียก็ตอบ ได้เต็มปากตอนนี้เลยครับว่าเสียครับ หมดตูด 10,000 บาทเรียบร้อยครับ เหลือเงินในกระเป๋าอยู่นี่ประมาณ1,000 กว่าบาท และจะคืนค่ามัดจำกุญแจโรงแรม 1,000 บาท ก็คือค่าเดินทางกลับบ้าน ก็น้อยๆเสียดายอยู่เหมือนกัน ก็ไม่เป็นไรครับ ก็หลังปีใหม่เจอกันใหม่ ถ้าจะเข้ามาสถานที่อโคจรแห่งนี้ ก็ขอบคุณ บ๊ายบาย ลาก่อนแคเล็กซี่ วันนี้นอนคืนสุดท้ายครับ ห้องราคา 10,000 บาทแล้วครับ ไม่ได้นอนฟรี ห้องราคา 10,000 บาทนอนอยู่ 6 คืนครับ นี่ฮะสภาพห้องเขา ห้องก็ดี ดีมาก เขาก็ทำห้องให้ทุกวันสะอาดเรียบร้อย ห้องก็เต็ม กว่าผมจะมา roll shift ได้วันที่มาเข้ามาบ่ายโมง roll shift ได้ก็ถึงประมาณ5 โมงครับ แล้วก็จะเอาห้องก็ต้องรอห้องว่างถึงประมาณ3 ทุ่มห้องว่างครับถึงได้ห้อง ก็พำนักอยู่ที่นี่มา 3 4 5 6 คืน ก็ประสบการณ์ชีวิตก็ไม่ว่ากัน ขอบคุณครับ